สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอาร์มริมเลวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda CBR 650 F ปี 2017 นะครับผมคันนี้สีดำนะครับ เดี๋ยวจะเรียกว่าดำทมิฬ มาคันนี้เรามาไล่ของแต่งกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะ ที่เราเห็นหลักๆ ชิลแต่ง สวยๆเลยครับของ โม ไล่ลงมา เป็นบังโคลนคาร์บอนคันนี้ สวยๆเลยครับผมมีกาบหม้อน้ำด้วยคันนี้ โอเคเรามาไล่ช่วงบนต่อดีกว่า ผมลืมบอกว่าคันนี้มีอุดกระจกตรงรุ่นของ CBR 650 ด้วย ไล่มาเป็น แฮนด์แต่งของ RCB หรือ Racing Boy การเบรกการคลัตช์แต่งนะครับผมคันนี้ปลอกแฮนด์โดมิโนซ้ายขวา มีการล้มด้วยนะครับผมคันนี้ซ้ายขวา มาดูด้านหลังต่อคันนี้นะครับ บังโคลนเนี่ยบังโคลนกับครอบโซ่เป็นของ คาร์บอนเหมือนกัน หางปลาแต่งนะครับผมคันนี้ ไล่ออกมาเป็นท่อ กระป๋องนะครับผมเดินไทเทมาอ๋อคันนี้มีเกียร์โยง ซ้ายขวามี quickshifter ด้วยนะครับผมคันนี้ไล่ขึ้นมาเป็นกันลื่นถัง แล้วก็กันรอยของ K2 นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์รถกันดีกว่า เลขไมล์คันนี้อยู่30,000นะครับผมเลขไมล์กำลังดีเลยเอ้ยผมลืมบอกอีกอย่างนึง ยางหลังเนี่ยใหม่ๆเลยเพิ่งเปลี่ยนมา เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันว่ามันจะ เร้าใจเราแค่ไหน อันนี้เป็นรอบเดินเบานะ เดี๋ยวเรามารอบสูงกัน ก็คันนี้ก็รู้สึกว่าจะจูนมานะครับผมจูนไม่พอแถมยังตดดังอีกด้วยนะครับผมคันนี้ตดแล้วไฟแลบด้วยผมบอกเลยคันนี้ตดมันแตกนะครับผมก็รายละเอียดเจ้าคันนี้ผมทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อคันนี้ติดต่อได้ทางเพจ RR Superbike นะครับผมหรือเซลล์ที่เขาลงตาม Marketplace ได้เลยครับคันนี้ ฝากด้วยนะครับเจ้า Honda 650 F ที่ตดแล้วไฟแลบ ขอบคุณครับ